คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ครับท่านสมาชิกครับก่อนนี้มันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ที่ 22 นะครับ มีนาคมก็ผ่านมาพอสมควร เรามาดูสูตรที่จะเข้าวันที่ 1 เมษายนดีกว่าครับ ผมเอาสูตรใหม่มาแบ่งปันมาแชร์กันครับ เป็นมหาเฮงวิ่งบนครับในช่วงนี้ก็อยู่บ้านเพื่อเราแล้วก็เพื่อ ต่อสู้โควิดนะครับ ก็ยังดีครับถ้าไม่มีธุระก็อยู่บ้านนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับ จาก KTV โอเคครับ มา DTV Channel เลยนะครับ มหาเฮงวิ่งบนครับสถิติ6งวดครับ มาดูเพลินๆดีกว่าครับ ดูสูตรนะครับ ดูตัวเลขดูสูตรนะครับ ดวงดูว่างเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สร้างสีสันให้กับชีวิตเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นอะไรที่คุยกันได้ในบางอย่างนะครับ เสร็จแล้วก็ไปคุยกันที่ไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ คุยกันที่ไลน์กลุ่มข้อมูลในไลน์กลุ่มเนี่ย ที่จะเข้าก็อยู่ในช่วงหลังนะครับ ช่วงท้ายของคลิปนะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็เชิญได้ครับ ฟรีครับไม่มีอะไรนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายจะมีเล่นเกมด้วยนะครับเล่นเกมจริงกุมารไข่นุ้ยบ้างนะครับธูปหวยบ้างนะครับบ่วงพญานาคบ้างของรางวัลบ้างนะครับ ผมก็ได้มาจาก ผู้สนับสนุนนะครับ ผมก็มาแจกจ่ายกันในไลน์กลุ่มนะครับ เพื่อนสมาชิกให้ทายผลเล่นเกมกันใน2ตัวล่างฮานอยบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ลองดูในไลน์กลุ่มครับโอเคครับหลักแสนบวกหลักพัน บวก10ล่าง บวกหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2แล้วก็บวก1คงที่นะครับ สูตรมหาเฮงวิ่งบน เดี๋ยวลองทำสูตรด้วยกันครับนี่ครับบวก1คงที่ทุกงวดนะครับ ผลรวมของตัวเลขจะบวก1ตัวหลักที่เราจะใช้เราใช้หลักแสนใช่ไหมครับหลักพัน10ล่าง103ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ4หลัก บวกกันแล้วไปบวก1ถ้าผลรวมได้เป็นเลข2หลักเราเอาหลักหน่วยหลักเดียวครับ สถิติผมทำได้6งวดนะครับเอาที่เอามาฝากกันในวันนี้6งวด อันนี้ผิดครับใช้หลักพันครับ ถอยหลังไปนะครับ สัก6งวดลองดูงวดแรกครับ5บวก9เป็น14ครับบวก9เป็น23 23บวก1เป็น24เอาเลข4นี่แหละครับ24หลักหน่วยคือเลข4ใช่ไหมครับ30ธันวาคมออก541ครับ เลข4เข้าตำแหน่ง10บนนี่ครับวิ่งบนงวดแรก ถูกต้องครับ ต่อมาครับ5บวก0บวก8เป็น13บวก3เป็น16บวก1เป็น17ใช้เลข7ครับ17มกราคม774 7เข้าไหมครับเข้า10ร้อยบนโอเค2งวดผ่านไป ต่อมาครับ4บวก1เป็น5บวก6เป็น11นะครับ11บวก1เป็น12และเลข2ไม่พลาดอีกแล้วครับ1กุมภาพันธ์227 2เข้าตำแหน่ง10ร้อยบนครับ 2งวดผ่านไปครับต่อไปครับ5บวก9ครับเป็น14บวก5เป็น18 18บวก1เป็น19ได้เลข9ขอโทษครับ5บวก9เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก1เป็น20ได้เลข0ครับ16กุมภาพันธ์403 0เข้านะครับ10บนโอเคครับ4งวดผ่านไป งวดที่5ครับ7บวก1เป็น8ครับบวก9เป็น17บวก5เป็น22บวก1เป็น23ได้เลข3 1มีนาคมครับ938 3เข้า10บนยังไม่ผิดพลาด ต่อไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆไม่ผิดพลาดแล้วก็คำนวณต่อไป8บวก5เป็น13บวก9เป็น22ครับ22บวก3เป็น25บวก1เป็น26ได้เลข6 16มีนาคมครับ446 6เข้าตำแหน่งหน่วยบนโอเคครับ ก็เดินทางมาจนถึงงวดที่1เมษายนที่จะถึงนี้ครับ หลักแสนหลักพัน10ล่าง103ตัวหน้าครั้งที่2บวก1คงที่5บวก3เป็น8บวก7เป็น15บวก2เป็น17บวก1 18ได้เลข8ครับรอผล ทวนหนึ่งรอบครับเราใช้หลักแสนบวกหลักพัน5บวก3บวก10ล่างเลข7 103ตัวหน้าครั้งที่2เลข2ผลรวมคือ10 17 17บวก1เป็น18เอาเลข8ครับ เดี๋ยวทวนสถิติรอบหนึ่งครับ งวดแรกเลยครับ30ธันวาคมคำนวณได้เลข4 6 5 4 1 4เข้า10บนครับงวดแรกงวดที่2 7เข้า7 7 4นะครับงวดที่3 2เข้า10ร้อยบน2 2 7นะครับ1กุมภาพันธ์ งวดที่4ครับ16กุมภาพันธ์0เข้า4 0 3 10บน งวดที่5 1มีนาคม3เข้า10บนครับ938แล้วก็งวดที่6ครับ16มีนาคม6เข้าหน่วยบน446งวดที่7รอผล1เมษายนครับคำนวณได้เลข8มหาเฮงวิ่งบน โอเคครับช่วงท้ายก็จะมีข้อมูลในการเข้าไลน์กลุ่ม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ KTV กับ DTV ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ Line ID นะครับ KTV CHANNEL KTV Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับมันไม่มีใครทราบได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ